One two three 1 2 3 test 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 one test one สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีทุกท่านนะครับ สัญญาณไม่ทราบว่าได้ยินชัดเจนหรือไม่นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะได้มาพูดคุยกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> รอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะครับ เจมส์เจษฎานะครับ ขณะนี้มาอยู่กันที่บริเวณหน้าศาลฎีกานะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะครับ ทุกๆวันนะครับ เวลา 5 โมงเย็นนะครับ ยืน 112 นาทีนะครับ ยืนหยุดขัง 112 นาทีนะครับ ซึ่งขณะนี้เดี๋ยวกิจกรรมจะได้เริ่มขึ้นนะครับ ภายในอีกครึ่งชั่วโมงนี้นะครับ โดยกิจกรรมจะมีทุกวันนะครับ ทุกวันเลยนะครับที่นี่นะครับ มาเจอกันได้ที่ท้องสนามหลวงนะครับ ก็มีมวลชนวันนี้ก็มาได้นะครับ สวัสดีนะครับ สัญญาณชัดเจนนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ไม่แน่ใจโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปพูดคุยกันนะครับกับหลาย ๆ คนนะครับ วันนี้ศิลปะปลดแอกนะครับ ก็มาร่วมด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็ศิลปะปลดแอกก็จะมาร่วมด้วยนะครับ โดยวันนี้ได้มีการเอา รูปนะครับ รูปมานำให้กับ พี่น้องที่มายืนในกิจกรรมในวันนี้นะครับ ท่านใดที่อยากได้รูปหรืออะไรนะครับ มาแล้วก็สามารถมารับได้นะครับ เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีการแขวนนะครับ ปล่อยเพื่อนเรานะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาสมยศนะครับผม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
<laughs> อันนี้ร่มใครของป้านกเหรอ
น้องค่ะ
อ๋อ เป็นไงป้านก มายืนกี่วันแล้วเนี่ยเรา
เออกี่วันแล้ว13 วันก็ขาดไป2เนาะ
อืม
ก็วันที่เราไปหน้าเรือนจำธนบุรีแล้วก็วันที่มีม็อบใหญ่ที่ราชประสงค์
พรุ่งนี้มายืนไหม
ใช่มันยืนดิเอาพรุ่งนี้วันที่อะไร
พรุ่ง นี้มันไปนู่นไหม หรือว่า
พรุ่งนี้
ในพรุ่งนี้จุฬา
เอา มายืนไม่ใช่ค่ะพรุ่งนี้ที่ธรรมศาสตร์พรุ่งนี้อาจารย์วรเจตน์ก็จะมายืน
อ๋อของไอ้นี่ก่อนเอาอ๋อมันพรุ่งนี้ทนายด้วย ทนายก็จะมาอ๋อพรุ่งนี้มาเลิน
ใช่ค่ะ วันที่6 ทนายมา
พอเดี๋ยวกันพอจบทนายเสร็จแล้วก็อีกวันหนึ่งไปจุฬา
จุฬาเขาไม่อยู่เขาก็ย้ายมาที่นี่ค่ะเพราะจุฬาเขาไม่
อ๋อจุฬาจะมานี่ อ๋อโอเค ก็ทุกคนก็จะมานี่
ย้าย
ก็แสดงว่าทุกวันก็จะมาที่นี่เลยไหม
เอ้ยมันไม่ใช่จุฬานะที่ว่าหอศิลป์น่ะเขาจัดไม่ได้เขาย้ายมาที่นี่วันที่6
อันนี้รู้
แล้วก็ไอ้ที่ว่า
จุฬามันจะมีจุฬาด้วยวันอีกวันหนึ่งผมไม่แน่ใจก็เดี๋ยวรอดู
วันที่5หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
มันมีโอ้โหช่วงนี้กิจกรรมทุกวัน
จะมา
<laughs> แต่ก็พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ก็มาที่นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมายืนกันทุกวัน
ใช่ค่ะแล้วก็มายืน อาจารย์เขา
อันนี้ก็จะมายืนถ้าว่างก็คือจะมาทุกวันเลย
มาทุกวัน
ตั้งใจไว้เนาะ
ถ้าว่างนะ
อื
ถ้าเราไม่ได้ไปจัดกิจกรรมให้เพื่อนๆเราที่ ให้แอมมี่อ่ะ เนาะรถม้านะ <laughs> อยากไปเหมือนกันอ่ะถ้าเราไปจัดแต่มันไกลอ่ะไปไม่ถูก
ไกลมาก
ไปไม่ถูกอย่างนั้นอ่ะ
แต่เดี๋ยวว่าจะไปศุกร์หน้า ก็เดี๋ยวจะไปธัญบุรี
รถสายอะไรไม่รู้รถไปอ่ะ
ก็ถ้าขึ้นจากอนุสาวรีย์มีนะ
อยากไป สายอะไรอ่ะ
เดี๋ยวส่งบอก
เออได้
หลังไมค์ได้มี
ก็อยากจะไปช่วยเพราะว่า
ก็เดี๋ยวไว้ศุกร์หน้าศุกร์หน้าก็น่าจะไปจะมากน้อยอย่างที่บอกเราไม่สนใจนะแต่ก็อยากไปให้กำลังใจ
เออใช่5 คน 10คนก็ไปอ่ะ
ไปให้กำลังใจกันนะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นป้านกนะครับหนึ่งในผู้
ใช่
ร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ฝากเขาไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวรอแห้งก่อน วันนี้เกมเมื่อกี้ผมฝากเขาพ่นคำว่ายกเลิก112 นะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้ท่านได้มีนะครับก็เดี๋ยวมารับป้ายตรงนี้นะครับศิลปะปลดแอกก็นำมาให้ทุกท่านได้ใช้บริการในวันนี้นะครับท่านใดที่สนใจติดตามได้นะครับศิลปะปลดแอกนะครับบริจาคเงินก็น่าจะเข้าไปทางในเพจเขาได้นะครับก็จะมี อันนี้ก็ถึงว่า มีไอติมฟรีด้วย <coughs> แต่ผมไม่ค่อยสบาย <coughs> นะครับนี่ก็คือผู้ร่วมกิจกรรมทุกวันเลยนะครับวันนี้ ครับใบอยู่ฝั่งนู้น พอดีพูดไม่ถูกใจก็เลยมานี่ <laughs> แกบอกว่าแกจะไล่ประยุทธ์อย่างเดียวผมก็เลยออกมานี่ก่อน <laughs> เดี๋ยวมาเริ่มยืน อันนี้ก็เป็นพี่อีกหนึ่งคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับป้าเมาเดี๋ยวไปคุยกับป้าเมาหน่อย ป้าเมาเดี๋ยวไปคุยกับป้าเมาหน่อย นะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งคนนะครับโอไปไหนถึงไหนถึงกันนะครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นไงวันนี้
โอ้ชื่นใจที่มายืนตรงนี้ไม่ไปตรงนู้น
อ้าวเหรอ
<laughs> ชื่นใจมาก
ทำไมถึงตัดสินใจมายืนทุกวันครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง
ไม่ช่วยเด็กเนี่ยลูกๆทั้งหลายเนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
วิอะไรด้วย
ถามใครเอาหยิบหน่อยหยิบกัน
แล้วก็ตกใจ ครับ
ลูกๆทั้งหลายเนี่ย
อืม
เรารักเหมือนลูกอ่ะ
จริงๆนะอานนท์มาติดตรงนี้นะ
แล้วเราก็สงสารที่เขาติดคุกอ่ะ
อืม
แล้วเขาทำเพื่อประเทศชาติน่ะแล้วทำไมมาแกล้งเขาอย่างนี้
อืม ครับ
ก็เลยต้องมายืนให้กำลังใจลูกทั้งหลายเนี่ย
อืม
เพราะเนี่ยเป็นปิ้นแพมเพิร์นอะไรอยู่ในนี้หมดอ่ะ
อืมครับ
เราก็สงสารพ่อแม่เขาอกหักแล้วก็ช้ำใจอยู่ทุกวันเนี่ยแล้วเราก็ เจ็บใจที่ลูกยังติดคุกอยู่
แล้วรู้สึกยังไงกับวันนี้ที่เขาบอกว่าเอ้ยร่วมแค่ไล่ประยุทธ์ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ไม่
ในมุมมองของประมาว่าไงทำไมถึงว่าไม่เชื่อมั่นว่าเอ๊ะไล่แค่ประยุทธ์ก่อนแล้วก็ค่อยนี่
จะเอาอย่าง ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เพราะในมุมมองเรามองไงครับ
ไม่เชื่อเรามองว่าเขาไม่มีจริงใจ
อืม
เป็นผู้ใหญ่อายุ70 กว่าจะให้เด็กมาหลอกไม่ได้
อืม
ตอนนี้เราก็ไม่เชื่อเขาบอก112เข้าไปไม่ได้นะ
อืม
112เข้าไปไม่ได้นะ
อ๋อ
เขาไม่ให้เข้า
ห้ามเข้างานใครจะชูก็
ชูไม่ได้
ไม่ได้ห้าม
ไม่ได้
ยกเลิก112ไม่ได้เลย
ไม่ได้
จงส่งเจ้าหน้าที่ด้วยได้ข่าว
แล้ว
ก็ลองดู
แล้วดูมีโต๊ะให้นั่งด้วยนะ
อืม
น้ำแปลกไหมล่ะแล้วรถเมล์นี่นะ มันตัดตอนได้เลยอ่ะมันรู้ได้ยังไงอ่ะว่ามีม็อบตรงนี้
อืม อืม อืม
รถเมล์บางทีมัน เผลอมาทางนี้ได้แต่ทีนี้มาไม่ได้มันรู้เลยตัดตอนมาเลย
อืม
เนี่ยสงสัยนะ
ก็แปลกนะ
แล้วแปลกไหมแปลกไหมนะ
อืมอืม
โอ้
โอเคนะครับ
เราไม่ไปละเราอยู่นี่แหละ
โอเคขอบคุณนะครับอันนี้ครับแม่เมานะครับ
จ้ะ
<laughs> ใช่ไหมอันนี้ก็ผ่านมาเยอะมากนะครับเป็นหนึ่งใน ผ่านเดือนตุลามาด้วย <laughs> นะครับก็สู้เคียงบ่าเคียงไหลนะครับ <laughs> นานมาก ครับผม นะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ก็นอกจากนะครับมีป้านกนะครับหลักๆแล้วก็มีพี่บารมีอีกคนนึงนะครับ เป็นไงครับกิจกรรมเห็นมายืนทุกวันเลย อันนี้ตั้งใจ ยังไงมั่งครับวันนี้กิจกรรม
มานั่งละ
วันนี้นั่งแล้วนั่ง112 นาที
อย่างนี้ครับ
<laughs> ครับ
จากที่ยืนเนี่ยมีคนต่อว่ามา ว่าหลายคนเนี่ยอยากจะมายืนแล้วก็ยืนไม่ไหวอยากจะมานั่งได้ไหมผมบอกได้เขาก็ไม่กล้าเห็นไม่มีคนนั่ง
อืม อ๋อก็เลยไม่ทำ
วันนี้ผมก็เลยมานั่งให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเราก็นั่งได้เหมือนกัน <laughs> ไม่จำเป็นต้องไปยืนอย่าง
<laughs> ต่อ เดี๋ยวสัปดาห์ไปก็จะเริ่มนอน
ไม่ได้เป็นไปได้
<laughs> นอน112 นาทีก็จะได้รู้ว่ายืนนั่งนอนได้หมด <laughs> ไม่มีกติกา
ขอให้มาอยู่ในศาลฎีกาไปใช้ได้
ท่านใด
เอกชัยก็มา
นะ
ก็โอเคอันนี้ก็ตั้งใจจะจนกว่าจะปล่อยครบทุกคน
เอาแน่นอนแน่นอนแน่นอนเจตนาของเราคือเรายืนเพื่อเราต้องการให้ปล่อยเพื่อเราครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ปล่อยก็อยู่อย่างนี้แหละ
แล้วรู้สึกยังไงกับยิ่งทำเราเหมือนมาต้านเนี่ยยิ่งเขายิ่งหนักขึ้นทุกวันอย่างเมื่อเคสล่าสุดก็มีคนชื่อพรพิมลทางเชียงใหม่
เอาผมตามไม่ทัน
โดนขัง พรพิมลนี่ก็โดนขังที่เชียงใหม่เนื่องจากเขาบอกว่ามีการโดนแฮ็กข้อมูล แล้วก็มีคนโพสต์หมิ่นหาว่าหมิ่นสถาบัน อาคารมันหลายเจ้าของบอกไม่รู้เรื่องเลยอันนี้ในมุมมองเนี่ยรู้สึกยังไงว่าเอ้ยอยู่ดีๆก็ไม่ตรวจสอบด้วยนะหลักฐานพยาน รู้ว่าคนนี้เป็นโพสต์ก็จับขังเลย
ก็ คืออย่างนี้เขาขังเราได้ก็ขังไปเขาขังได้แค่นี้แหละ เขาขังได้เราก็ยืนได้ ให้มันขังให้หมดได้รู้ไป สักวันหนึ่งเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันไม่ได้ถูกหลักนิติธรรมมันไม่โดนถูกคันลองคองธรรม
อืม
มันไม่สมควรที่จะเป็นสิ่งที่ ผู้ที่ทำหน้าที่ทำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ทำ
แล้วเคสของโตโต้นี้ได้ตามข่าวหน่อยไหมฮะว่าเกิดอะไรขึ้นรู้สึกยังไงใน
อันนี้ผมก็ได้ข่าวอยู่นั้นได้ข่าวว่าเขาถูกอะไรนะ
ปล่อยตัวกัน
อายัดตัวไปอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
พอปล่อยตัวแล้วอายัดทันทีในมุมมองเรา
ก็ คือมันเป็นการสมรู้ร่วมคิดอ่ะ ที่จะ พอดีโตโต้มันมีเรื่องอยู่ที่กาฬสินธุ์ด้วยก็หาเรื่องที่จะแยกออกไปซะ
อืม
พายรวมกลุ่มกันเดี๋ยวมันสมคบกันทำอะไรแค่นั้นเอง
ก็กลัว มองว่ากลัว
ก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้กลัวแยกก็แยกเดี๋ยวเราก็ไปม็อบที่กาฬสินธุ์ก็ได้ไปเห็นแปลกไปยืนได้
<laughs> ก็รอดู
ผมพยายามนะถ้าเกิดผมมีโอกาสผมจะไปยืนที่ ถ้าเขายังไม่ปล่อยโตโต้ผมก็จะไปยืนที่ศาลกาฬสินธุ์สักวันหนึ่ง
อืได้เรือนจำเลยไหมฮะหรือว่าไปหน้าศาล
ไอ้หน้าศาลนี่
หน้าศาลเลยใช่ไหมฮะ
เรือนจำไม่ให้คนสั่งนี่
อ๋อเป็น <laughs> ต้องไปให้ถูกจุดใช่ไหม
ใครสั่งก็ต้องไปหาคนนั้นแหละ
อืมโอเคแล้วก็ สุดท้ายนี้ในมุมมองของเราทำไมถึงต้องยกเลิกในมาตรานี้เรา ถึงมาแสดงเจตนาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าในมุมมองเราว่าเอ้ยมันเลวร้ายขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เลวร้ายด้วยครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดใครที่ใช้มาตรานี้เนี่ย มันก็ไม่ได้มีการไต่สวนที่เปิดเผยหาความจริง
อืม
ที่ชัดเจนอะไรแบบนี้แล้วยิ่งบอกว่ามาเจอมาตรานี้ ให้ประกันยังไม่ให้ประกันเอานี่แค่เบื้องต้นละ
อืม
แค่คุณไม่ให้ประกันเนี่ยก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันผิดหลักนิติธรรมละ กลายจนแทบจะกลายเป็นธรรมเนียมแล้วว่าคนถูก112เนี่ยจะไม่ให้ประกันใช่ไหม มันใช้ได้ที่ไหนแล้วแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องยกเลิกฮะ
อืม
ถ้ายกเลิก112ไม่ได้ก็อาจจะต้องลุกลามบานปลายไปยกเลิกอย่างอื่น
อืมของพี่บารมีตอนนี้มีคดีเท่าไหร่มั่งตอนนี้
ก็มีคดีเดิมนะคดีเดียวฮะก็
เหลือ เอาคดีเดิมยอ
อายการากตังอยู่อย่างนั้น
ยังไม่จบด้วย
ถ้าไม่จบก็คาไปจนกว่าจะหมดอายุความเลยครับ
อ๋อก็อยู่ไปเรื่อยๆเลย
ครับก็อยู่ไปเรื่อยๆครับ
แต่ก็ไม่ท้อไม่เป็นไรไม่ใช่อุปสรรคธรรมดา
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเรื่องเล็ก พวกที่อยู่ในเรือนจำยังเรื่องใหญ่กว่าน่าเป็นห่วงมาก
ผลสุดท้ายเจตนาของงานวันนี้ก็คือปล่อยเพื่อนเราให้หมด
เอาแน่นอนแน่นอนครับปล่อยไปทุก
แล้วก็ยกเลิก 112
ไม่ว่าจะอยู่ที่เชียงใหม่ไม่ว่าจะอยู่ที่กาฬสินธุ์ คนที่ถูก112เพราะการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยเขาต้องได้รับการประกันตัวครับ
อืม
ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินว่าเขาผิด เขาต้องได้รับการประกันตัวนักโทษการเมืองต้องได้รับการประกันตัวครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่มา นี่ก็คือหนึ่งในผู้ร่วมกิจกรรมนะครับที่มาทุกวันเลยนะครับเราจะเห็นพี่บารมีนะครับทุกๆวันของการชุมนุมนะครับแล้วก็วันนี้ก็คงพลาดไม่ได้นะครับวันนี้เห็นพี่เอกชัยก็มาแล้วนะครับพี่เอกชัยหงส์กังวานนะครับ <laughs> ก็มา ร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกครับ <laughs> ครับก็มีมวลชนมาพอสมควรนะครับวันนี้เองนะครับแม้จะเป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์วันหยุดนะครับไม่มีวันทำการแต่สิ่งที่มวลชนมาที่นี่ก็คือเพื่อมาแสดงเจตจำนงนะครับว่าวันนี้ฉันจะมายืนนะครับเพื่อหยุดขังนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู นะครับผม ก็เดี๋ยวนี้ผมก็น่าจะได้ยืนด้วยกันนะครับก็ร่วมกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะครับกับน้องๆนะครับแล้วก็ป้าๆลุงๆที่นี่นะครับในมวลของการ รักประชาธิปไตยนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม มาแล้วนะครับ นี่ก็พี่เอกชัย ใช่ก็มาร่วม
ดาว
มาแล้วนะครับพี่สวัสดีครับพี่เอกชัยครับ
สวัสดีครับ ไม่มีรูปฉันเนี่ยปล่อยเพื่อนกูปล่อยเพื่อนเรากูอยู่ข้างนอก
อยู่เนี่ยยังไม่มีแล้วใช่ไหมอันนี้เราทำตั้งแต่เข้าไปจนจะหมดแล้ว
แสดงว่าต้องทำเผื่อฉันไปแล้ว
ทำเผื่อไว้แล้ว
เดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวมวลชนสงสัยไม่ใช่มีรูป
นี่นะครับ
ฉันน่ะคือแสดงว่าคิดว่าฉันจะไม่ได้ประกันเลยทำเผื่อไว้
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
คือว่า มันทำเป็นเคสว่ามึงอะไม่โดน
ไม่
แต่รอบข้าง
พวกนี้โดน
โดนหมดแล้ว
ไปหมดแล้วไม่แสดงว่าทำเผื่อไว้แล้ว
เราเบื่อ ได้ข่าวว่าเมื่อวานนี้ไปกินหมูกระทะเหรอวันไหน
ฉันแค่ ยนเล่นขำๆ
ไม่ได้ไปวางซะหน่อยก็
ไม่เอาไปวางแต่ว่าหมายถึงแต่แค่เขียนขำๆแค่นั้นเอง
เออเขาก็
ประเด็น
ดังมากนะวันนี้แบบคนเยอะมากหลายคนผมดู
ถล่มขนาดนั้นเลยเหรอ
ถล่มอะคือเขาก็ไปแซวมั้งคงขำๆแบบว่า
ฉันก็งงว่าฉันแค่เขียนขำๆว่าฉันกินหมูกระทะไม่หมดแล้วฉันก็เลยเอาจานไปเสียบโต๊ะเขาแค่นั้นเองเขียนขำๆกลายเป็นประเด็น
ไม่มึงเขียนคำๆมึงไม่ได้กิน
สังคมไทยอ่อนไหวกับหมูกระทะ
ทำ
ก็มึงเฮี้ยไง
ก็เฮียก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่าทำไมมันต้องเป็นประเด็นกลายเป็นใหญ่โตถามกันหลายคนกูก็งง
คือเอกมันเรียกร้องความเป็นธรรมแต่เฮี้ยมึงทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
ยังไงอ่ะ ไม่มันแล้วมันไม่ยุติธรรมตรงไหนเอก
ไม่ทำไงคนอื่นเขาไม่ได้ไปตักกับมึงอ่ะ
ฮะ
เขาไม่ได้ไปตักมา
ถูกแล้วไงเพราะฉะนั้นซึ่งก็ยังไม่ได้กินแล้วหน่อยแล้วที่ก็เอาไปวางไว้แค่นั้นเองเขาจะได้ไม่ต้องไปเดินไปหยิบไง
อ่า
แต่บางคนเขาก็กูไม่ได้อยากกินเอง
เห็นไหมแฟนคลับเขาบอก
อันนั้นไม่รู้ว่าเขาอาจจะอยากกินก็ได้เราจะไปรู้เหรอ
แฟนคลับว่า ถ้ามันจบ
เนี่ยหมูทะหมูทะหมูทะ
เอาเรื่องเรียกร้องประชาธิปไตยปล่อยเพื่อนเรา
<laughs> เยอะเลย ดังเลยนะเนี่ย
ไอ้เรื่องไม่แล้วฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับความยุติธรรมหรืออะไรเลยนะวะก็แค่กินไม่หมดก็เอาไปฝากเพราะเราก็นึกว่าเดี๋ยวน้องเขาเห็นเขาจะได้ออกแบบว่าจะไปหยิบเอ้ยมีแล้วนี่หว่าเอาไม่ต้องหยิบก็แค่นั้นเอง
หวังดิ อ๋อหวังดิ เอามาเข้าคดีของพี่
ความงกของมึงอะที่มึงตักไปเยอะไง
เอาคดีเอาอะไร
<laughs> คดีของพี่ของเลื่อนอีกทีไปวันไหนครับของเรา
ไม่ใช่เรื่องอีกทีเขาส่งฟ้องแล้ว
ส่งฟ้องแล้วจบแล้วก็
แล้วนัดสืบพยาน 26อีก20กว่าวันเนี่ยแหละ
26นี้ ก็มีการนับทำสามคนเลยพร้อมกัน
ใช่นัดสืบเอ้ยเขาเรียกว่านัดตรวจพยานหลักฐาน
อืม
ตรงเนี้ยก็คือเป็นวันที่ทางฝ่ายอัยการกับฝ่ายเราจะต้องเอาพยานมาแสดงต่อศาลว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะนัดวันว่าจะต้องสืบกี่นัด ก็คงจะตกกันยาวพอสมควรในวันนั้น
อืม อันนี้ก็คือตั้งใจมาเนาะครับวันนี้
ใช่ใช่ใช่พอดีแวะไปม็อบนู้นมาก็เห็นว่ามันมีม็อบนี้ก็เดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อน
ตั้งใจจะมา แล้วก็เดี๋ยวพอครบ2 ชั่วโมงก็จะอยู่ครบเลยไหมฮะในวันนี้
ผมไม่อยู่ครบหรอกยืนไม่ไหวนานขนาดนั้น
<laughs> นู่นนู่นนู่นเมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างวันนี้
นั่นแหละหมายว่า
คุณบารมีเขาจะนั่งโชว์
ชั่วโมงคงยืนไม่ไหว
<laughs> เขาบอกว่าเขานั่งได้นะจริงๆเขาให้นั่งให้นอนได้
ไม่รู้แล้วแต่ว่านานขนาดนั้นคงไม่ไหว
<laughs> นะครับก็ตั้งใจนะวันนี้ก็มาตั้งใจมาช่วยยืนนะมาแสดงสัญลักษณ์ปล่อย
ใช่ เพราะว่าเราเหมือนกับเราต้องการแสดงว่าที่เราอย่างเราเนี่ยโดน110เนี่ยศาลยังให้ประกันตัวได้เลย
ครับ
แล้วทำไม 112โทษ
1 2 โทษหนักหนักกว่าด้วยนะจริงๆ 110นี่คนนั่งมาได้
ใช่จับไม่ได้
แล้วรู้สึกเคสยังไงกับของโตโต้ที่อยู่ดีๆพอปล่อยปุ๊บอายัดปั๊บ
เขา
ในมุมมองเรา
ไม่ให้มึงออกอ่ะเขาก็หาคดีให้มึงเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยพวกเพนกวินอารานนท์อะไรที่คดีตอนเนี้ยไม่ได้ยังไม่ได้ประกันเนี่ยพี่ก็มองว่า ถ้าต่อให้ได้ประกันพี่ก็เชื่อว่ามันก็รอเตรียมคดีประเคนไว้มึงเรียบร้อยจะไม่ให้มึงออก
คิดคือตั้งไว้แล้วตั้งธงมีธงมั่นใจ
มีธงแล้วยกเว้นว่าคุณจะ ตกลงกันได้ว่า จะไม่เอาคดีอะไรมาอายัดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคดีคำพูดของหม่อมจุลเจิมที่ออกมาให้ความ
เฮ้ยปากหมาเนี่ยแล้วนี่มันสนใจหรอกไอ้ปากหมาเนี่ย
<laughs> ที่อยู่ดีๆบอกว่าถ้าแม่สัญญาอย่างนี้
อะไรนะ
บอกว่าถ้าแม่มาสัญญาว่าถ้าออกมาจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันศาลอาจจะเมตตาในมุมมองนี้พี่เอกชัยคิดว่ายังไง
คือแม่เขาก็พูดในความเป็นห่วงลูกไง แต่คนปากหมามันก็อย่างเงี้ยแหละมันก็พูดอะไรของมันไปเรื่อยอ่ะไม่ต้องสนใจคนปากหมามันหรอก
อืม อืม ก็ปล่อยมันไป
พี่เรียกมันว่าไม่เรียกจุลเจิมจุลหาอะไรหม่อมปากหมาเนี่ยแหละพูดอย่างเงี้ย
ไม่มีค่า <laughs> ตรงๆเนาะโอเคได้นะครับขอบคุณมากนะครับพี่เอกชัยก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมนะครับที่เคลื่อนไหวนะครับ ตลอดนะครับ <laughs> เราทำไว้เราทำของเครือข่ายทำตั้งแต่รุ่นแรกแล้วล็อตแรกแล้วที่พี่เข้าไปไง
อ๋อตอนเดิมปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ของปีที่แล้วเลยล็อตแรก
อ๋อถ้าปีที่แล้วแล้วไป
ใช่ไม่ได้
แล้วนี่มันคุณอยู่ในนั้นได้ไหมอะไรวะ
<laughs> มีหมดเลยแล้วก็อีกคนนึงเอ๊ะแต่ไปหมดเลย
แล้วนี่มันตัวหนังสือมันแหว่งหรือมันหายไปเองหรือยังไง
ไม่ใกล้ทำเป็น art เฉยๆปล่อยเพื่อนเราไงทำเป็น art ไง
อ๋อทำไมมันดูแหว่งไปแหว่งมา
ทำเป็น art เฉยๆ ไม่ <laughs> เป็นไรทำก็ทำปุ๊บอะพี่ได้ออกเลยนะ
อ๋อ
วันนั้นอะ
เอาแล้วทำไมไม่ทำรอบใหม่อ่ะ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> ทำปุ๊บเนี่ยรู้ไหมยังไม่ทันขายเลยออกเลย
เอาได้เป็นถ้วยอ่ะ
ครับนี่ก็คือ
มีอะไรมั่ง
ในก็วันนี้โอ้เยอะอยู่นะครับวันนี้ก็เยอะอยู่นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับโอ้โหขอบคุณมากนะครับวันนี้มา นะครับเยอะมากเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับก็อันนี้คือน้องๆในทีม นะครับวันนี้ตั้งใจมาทำให้ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องในสมาชิกและการศิลปะปลดแอกนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันก่อนนะครับว่าอย่างไรนะครับวันนี้ พูดคุยหน่อย ในฐานะ <laughs> ในฐานะเจ้านี่หน่อยอยู่ในเครือข่ายนี้วันนี้รู้สึกยังไงครับกับการที่เอามาร่วมกิจกรรมในวันนี้
จริงๆการร่วมกิจกรรมยืนหยุดขังของพลเมืองโต้กลับเนี่ยกลุ่มพลเมืองโต้กลับเองเนี่ยเขาเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวกลุ่มแรกๆหลังรัฐประหารสมัยของคสช.ของประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
จริงๆมันเป็นการแสดงออกทางสันติวิธีในอีกรูปแบบหนึ่งคือเราไม่จำเป็นต้องเป็นม็อบแกนนำม็อบไม่มีแกนนำมันจะต้องมีเวทีใดๆก็ตามแต่นี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการจะแสดงออกเพราะสุดท้ายเนี่ยไอการที่เราถูกรัฐกดขี่กดทับนานๆเนี่ยเราก็ต้องมีพื้นที่ในการแสดงออกด้วยไม่งั้นสภาพจิตใจเราก็จะไม่ดี
อืม อืม อืม
พื้นที่อย่างนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถเข้าได้ไม่จำเป็นต้องมาทุกวันนานๆครั้งก็มาได้เพื่อที่อย่างน้อยเราได้มาแสดงจุดยืนให้ทุกคนเห็นว่าแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย
อืม เขาไม่เห็นด้วย
พอได้แสดงจุดยืนเนี่ยมันจะช่วยตัวเราด้วย
อืม
ให้เราฝ่าฟันอุปสรรคที่เรารู้สึกในสังคมที่มันไม่เป็นธรรมได้
โอเคได้ครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณด้วยแต่ป้าปลดแอกนะครับวันนี้ก็เอาติ๊กเกอร์ด้วยนะครับทั้งติ๊กเกอร์ฟรีด้วยทุกอย่างฟรีนะครับแล้วก็มี free art นะครับมาทำเป็นพ่นนะครับเพื่อที่ให้ทุกคนได้ยืนนะครับวันนี้เป็นลูกแอมมี่นะครับของ นะครับแล้วก็มีการเขียนขณะนี้กิจกรรมเหมือนจะเริ่มแล้วนะครับอีก5นาทีก็จะเริ่มกิจกรรมนะครับด้วยการว่าปล่อยเพื่อนเรานะครับวันนี้ก็ถือว่ามาแล้วนะครับกิจกรรมโดยทั่วไปในขณะนี้นะฮะ ก็มีการเริ่มแล้วนะครับ เริ่มตั้งและขบวนแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวขอยึดใกล้แล้วครับเดี๋ยวรอน้องๆทีมงานไม่รู้ว่าเข้ามาหรือยังนะครับ เพราะวันนี้ก็ไข่เองก็ว่าจะมาร่วมกันนะครับผมก็เป็นตัวแทนละกันนะครับไม่รู้น้องๆเขาจะมาไหมนะครับก็รูปสวยมากนะครับเดี๋ยวผมคงได้ขอสักรูปนะครับก็เดี๋ยวคงต้องเป็นรูปสมยศนะครับเพราะผมแฟนคลับสมยศ สมยศนี่เป็นคนหนึ่งที่เรื่อง112เนี่ยเป็นอะไรที่ดุดันพอนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูนะครับวันนี้ก็มีการ เดี๋ยวผมให้เขาทำก่อนเขายังไม่ให้ทำผมให้ผมเลยผมว่าผมไปขอเขาก่อนดีกว่าให้พ่นรูปพี่สมยศให้หน่อยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโอ้นะครับก็ อันนี้พรชัยนะครับพี่พรชัยคนหนึ่ง นะครับพรชัยทวัฒน์นี่คืออีก2คนนะครับเราอย่าลืมเพื่อเราเยอะมากนะครับ พรชัยนี่เชียงใหม่ นะครับเชียงใหม่ แล้วก็ทวัฒน์นะครับ นี่ก็ หนึ่งนะครับอันนี้จตุพรนะครับคนละจตุพรนะฮะ <laughs> จตุพรนั้นเขาห้ามชูป้ายรู้สึกยังไงกับจตุพรนี่
มาซื้อมะม่วงแล้วก็เลยแวะมานี่
อ๋ออันนี้มายืนได้ไหมฮะวันนี้
ใช่ค่ะมายืนด้วย
ยืนจะครบเลยไหมฮะ2 ชั่วโมง112 นาที
กินเสร็จก็จะ
<laughs> ครบอยู่ รู้สึกยังไงกับคดีของลูกพี่หน่อยโตโต้ที่วันนั้นอยู่ดีๆกระโดดอายันเลยกินมุมเรา
ทุกคนที่มันไม่ได้รับความเป็นธรรม มันไม่ใช่แค่พี่โต้แต่มันคือ ที่ดูออกมาวันนี้ก็เพราะทุกคนไม่ใช่เพียงเพราะพี่โต้
คือมาเกี่ยวกับมาตรานี้112ที่กลั่นแกล้งประชาชนและเคสของพรพิมลได้ดูไหมฮะ เชียงใหม่
ตามข่าวก็จะเห็นเป็นประมาณว่าข่าว ที่เขาเขียนจดหมายออกมาหนูก็รู้สึกว่าต้องให้หนูอยากให้ทุกคนได้รับการประกันตัว จะได้มาสู้ ว่าตามกระบวนการต่อไป
สุดท้ายนี้อยากเห็นวีโวคิดว่าจะมีโอกาสได้เห็นไหมฮะว่าไปที่กาฬสินธุ์ <laughs> สักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้ถ้าคิดได้คิดไหม ได้ไหมมีได้มีการจัดกิจกรรมอะไรไหมฮะช่วงนี้หรือว่าเรา
ก็มีแม่
วีโวกาฬสินธุ์ไม่มี
วีโวอีสานมีค่ะแล้ว มีเมื่อวานมีกิจกรรมหน้าสพยางจังหวัด แล้วก็ที่นี่ก็ติดตาม วีโวก็จะวีโวไม่ได้หายไปไหนค่ะแต่ว่าเราจะคอยดูแลความปลอดภัยรอบนอกให้ทุกคน
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่แล้วก็เคยเป็นช่วยๆกันดูเป็นการแต่แค่บางทีก็มาเป็นนอกเครื่องแบบบ้าง
ไม่ได้แสดงตัว
<laughs> เจ้าหน้าที่ยังมีนอกเครื่องแบบแล้วก็เป็นเหมือน <laughs> ขอบคุณนะครับนี่ก็น้องจตุพรนะครับอีกหนึ่งในสมาชิกของวอลเทียนะครับที่เราเห็นทุกการนะครับเธอคดีของเธอก็โดนเหมือนกันนะครับเป็น1-2ด้วยกันนะครับยืนได้ตัวเองก็โดนในข้อหาใส่ชุดไทยนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาเหมือนกันนะครับแต่ได้รับการประกันตัวอยู่นะครับก็ยังไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกเลยครับยิ่งเย็นนะครับคนก็เริ่มยิ่งมานะครับเริ่มทยอยกันมานะครับขณะนี้กิจกรรมก็เริ่มไปนะครับเดี๋ยวผมก็รอสัก10 นาทีสุดท้ายแล้วกัน <laughs> 10 นาทีสุดท้ายแล้วไปยืนได้ไหม นะครับเพราะจะได้ร่วมกับเขาด้วยนะครับโอเคนะครับนี่คือโอ้ร่มสวยมากนะครับคือร่มเนี่ยใครเอามาผมก็มีนะภาพหล่อเมื่อกี้ผมไปช่วยเขาซื้อท่านผู้ชม20 บาท <laughs> สงสารเขาคนพิการไงเราก็เลยช่วยช่วยที่แรกไม่อยากได้หรอกนะแต่ไม่เป็นไรเราก็มาทำใหม่นะครับสกรีนเป็นยกเลิก112นะครับแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้าใส่ไปที่งานจะโดนไล่ไหมไม่รู้นะ เดี๋ยว ก็เราใส่ให้เขาแล้วไงท่านผู้ชมเราไม่ผิดใช่ไหมเราก็อ้าวไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆใครไม่รู้เขามาให้เนาะเราก็บอกเขาอย่างงี้แล้วกันบอกมัน special นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ จริงๆไม่น่านะครับก็วันนี้ติ๊กเกอร์โอ้ติ๊กเกอร์ตอนนี้ก็ผมก็อยากได้เหมือนกันนี่สวยนะติ๊กเกอร์ปล่อยเพื่อนเราไม่รู้ของใครจริงแล้ว คือเขาก็มาเยอะแหละเราก็ตามหาประชาธิปไตยนี่เราได้อีกแล้วขโมยกัน เราชม ขอบคุณนะครับที่ดูกันอยู่กับ300กว่าท่านแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าคลิปถึงนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีท่านอัธวิทย์ด้วยนะครับสวัสดีท่านปิยะด้วยนะครับ ท่านติดตามดูอยู่นะครับ แต่วันนี้ก็เป็นกิจกรรมเรียบร้อยนะครับง่ายๆเงียบๆนะครับทุกอย่างก็ไม่มีอะไรนะครับก็ควรที่จะแสดงสิทธิเสรีภาพได้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชม ฟิวเจอร์บอร์ดเหมือนหมดแล้วไงที่แรกเราว่าเราอยากได้สมยศไงแต่ทีนี้เขา